สวัสดีครับ ดิน Pacharapapon นะครับ วันนี้ชวนทุกคนครับมาคุยกันมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเรื่องบุหรี่แล้วก็บุหรี่ไฟฟ้านะครับ ทั้ง2อย่างนี้ใครเคยสูบมาแล้วก็มาแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับ คนที่สูบบุหรี่ไฟฟ้าแล้วนะครับ มาบอกนิดนึงว่ามันช่วยได้จริงหรือเปล่า หรือว่ามีความคิดเห็นยังไงเวลาที่คุณเปลี่ยนจากการสูบบุหรี่ธรรมดาแล้วก็มาสูบบุหรี่ไฟฟ้านะครับ แต่ว่าอีกคนหนึ่งที่อยากให้ไปฟังเสียงยาวๆเต็มๆเลยนะครับ ก็คือศาสตราจารย์นายแพทย์ประกิตก็เป็นคนที่ติดตามเรื่องบุหรี่แล้วก็บุหรี่ไฟฟ้ามานะครับ ไปดูสักนิดนึงว่าในทางงานวิจัยทั่วโลกแล้วเนี่ยนะครับ มีผลการยืนยันหรือเปล่าว่าถ้าเรา สูบบุหรี่ธรรมดาแล้วก็เปลี่ยนมาสูบบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยจะเป็นตัวช่วยให้เราเลิกบุหรี่ได้นะครับ แล้วก็ก่อนที่จะไปคุยเรื่องบุหรี่ไฟฟ้านะครับ ดินมีภาพให้ดูสักนิดนึงนะครับ เป็นภาพของซองบุหรี่ที่ทั่วโลกนั้นอาจจะมีการใช้ แล้วก็ตอนนี้เริ่มเปลี่ยนไปในบางประเทศแล้ว รวมถึงประเทศไทยด้วยนะครับ ก็อาจจะมีโอกาสได้เปลี่ยนเป็นซองบุหรี่รูปแบบนี้ไปดูกันเลยครับ
ที่เราเห็นอยู่นี้เป็นคำเตือนหมดเลยถูกไหมครับ
นี่คือคำเตือน
คำเตือนมีภาพ
100% นะฮะ
ด้วย
อันนี้ก็คำเตือน
คำเตือน
75% อันนี้ก็คำเตือน
75% นี่ก็คำเตือน
เป็นภาษานะฮะ
เดี๋ยวนี้จะบอกพี่จะบรรยาย
ทีนี้ไอ้ตรงนี้เป็นพื้นที่
ที่เราเห็นมาโบโลโก
เป็นยี่ห้อบุหรี่จริงๆ Marlboro Gold
มาโบโลโก ยี่ห้อบุหรี่ซึ่งใส่ได้แค่นั้น
ซึ่งกฎหมายจะกำหนดว่าพื้นสีเนี่ยเป็นสีอะไร แล้ว Marlboro อะไรนี่จะต้องเขียนเป็น ตัวอักษรตามที่กฎหมายกำหนด ห้ามใช้โลโก้ นะฮะ แล้วก็สีสันนะฮะ และตรงนี้วัตถุประสงค์ก็เพื่อลดความเย้ายวนของซองบุหรี่นะฮะโดยเฉพาะต่อ เด็กๆนักสูบหน้าใหม่ นะฮะ ซึ่งกฎหมายเนี่ย สหภาพยุโรปเนี่ยเขาให้ 28 ประเทศเขาออก นะขณะนี้ออกกฎหมายนี้ไปแล้ว 4 ประเทศ อังกฤษฝรั่งเศสไอร์แลนด์ฮังการีนะฮะที่เหลือก็อยู่ในกระบวนการออก แต่ว่าออสเตรเลียเนี่ยออกก่อนเพื่อนเมื่อ 4 ปีก่อนนะฮะ แล้วบริษัทบุหรี่ก็ฟ้องศาลทุกประเทศแพ้หมด นะฮะ ว่าข้อที่บอกว่าละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ย
พี่จะบรรยาย
นะฮะเพราะในอนาคตเนี่ยมันก็จะต้อง
ซึ่ง
แนวโน้มจะต้องเป็นซองแบบนี้
ไทยเราก็มีโอกาสที่จะได้เป็นแบบนี้ไหมครับ
เราเขียนไว้ในกฎหมายที่จะออกกฎหมายอย่างนี้ในออกกฎหมายลูกในอนาคตได้นะครับถ้าหากว่าทั่วโลกเขาออกกันแล้ว ก็คงจะเป็นแบบนี้เหมือนกัน จะมี2ประเด็นนะไอ้การที่ ช่วยให้เลิกบุหรี่เนี่ยขณะนี้ยังไม่มีหลักฐาน ยังไม่มีหลักฐาน ว่า บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยนะ ไปช่วยให้เลิกบุหรี่ง่ายขึ้น ไม่มีหลักฐานทั่วโลกนะฮะแล้วก็ ทีนี้มีการวิจัยลองเอาบุหรี่ไฟฟ้า นะ ไปช่วยให้คนเลิกบุหรี่วิจัยเทียบกับยาเลิกบุหรี่ที่มีขายอยู่แล้วปรากฏว่าไม่ต่างกัน ก็หมายความว่า100คนเนี่ยก็เลิกได้ไม่ประมาณถ้าใช้ยานะ เลิกได้ประมาณ10กว่าคน นะฮะ เพราะฉะนั้น ความคิดที่ว่า สูบบุหรี่แล้วเปลี่ยนไปสูบบุหรี่ไฟฟ้าทำให้เลิกมากขึ้นเนี่ยอันนี้ไม่มีหลักฐานนะเป็นความเชื่อนะครับ ประเด็นที่2คือเรื่องของ ธุรกิจเนี่ยเขาก็ไม่ได้ต้องการจะให้ ไอ้สินค้าตัวนี้ไปช่วยเลิกบุหรี่ นะฮะเพราะว่าถ้าเขาบอกอย่างนั้นเนี่ยเขาต้องไป ขึ้นทะเบียนเป็นยา นะ ผลิตภัณฑ์ที่เป็นยาซึ่งเขาจะต้องทำมาตรฐานทำอะไรเยอะแยะไปหมดนะฮะซึ่งขณะนี้เนี่ยไอ้บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ย มันยัง อยู่ในขั้นวิวัฒนาการนะฮะตั้งแต่10กว่าปีก่อน10ปีก่อนเนี่ยมันเพิ่งเริ่มออกมา แล้วมันก็จะเหมือนกับถ้าเราเทียบกับไอ้ Wi-Fi เนี่ย G1 G2 G3 เขาเรียก แต่ก่อนอันนั้นเขาเรียก first generation แล้วต่อมาก็เป็น second generation ตอนนี้มา third generation มันยังไม่อยู่ตัวเทคโนโลยีนะฮะเพราะฉะนั้นก็ ปัญหาของมันก็คือว่าเกี่ยวกับการควบคุมนะเพราะฉะนั้นรัฐบาลต่างๆที่ยังตามที่จะไปควบคุมผลิตภัณฑ์นี้ยังไม่ทัน นะฮะแล้วก็มีหลักฐานสำคัญก็คือว่าอย่างในประเทศอเมริกาเนี่ยเขาพบว่า วัยรุ่นเนี่ยที่แต่เดิมไม่ได้สูบบุหรี่ นะฮะ ไปทดลองสูบบุหรี่ไฟฟ้า นะฮะแล้วต่อมากลายเป็น คนติดบุหรี่ ไปสูบบุหรี่แทนนะเพราะฉะนั้น หลายๆรัฐในอเมริกาก็ห้ามหลายๆประเทศก็ห้ามนะอย่างเช่น ออสเตรเลีย นะฮะสิงคโปร์นะฮะ ศรีลังกาหรือเราก็ห้ามแล้วก็ อาหรับเอมิเรตส์นี้ก็ห้ามนะ ทำนองว่า เขาไม่ต้องการให้มียาสิ่งเสพติด ที่เข้ามาใหม่อีกตัวหนึ่ง นะครับนะฮะแล้วก็เนื่องจากยังไม่แน่ใจ ในผลกระทบที่แท้จริง นะฮะ กับสุขภาพคือ มันดูเหมือนจะอันตรายน้อยกว่านะครับไม่มีการเผานะฮะแต่ว่ามันก็ยังไม่มีหลักฐานวิจัยที่ชัดเจนนะฮะ
ครับ
ว่ามันอันตรายน้อยกว่าจริงนะครับก็เลยหลายประเทศก็เลยห้ามอย่างของรัฐบาลไทยเราก็ห้ามไปนะครับ
ครับ เรื่องสุขภาพนะครับ
ครับ
คนที่
อืม
สูบทั้งสองอย่างเลย
ครับ
ก็บอกว่ามันดีขึ้นแต่ว่าในความรู้สึกดีของเขาจริงๆแล้วมันจริงอย่างนั้นไหมครับ
ครับ ครับ มันก็น่าจะมีส่วนนะเพราะว่า มันไม่ได้เผานะสารก่อมะเร็งอะไรมันก็น้อยกว่านะครับแต่ว่าจริงๆมันก็ไม่ใช่ว่าไม่มีอันตรายเพราะว่าเรา ในการที่จะเตรียมไอ้นิโคตินเนี่ยนะ ที่จะให้มันสามารถที่จะระเหยออกมาได้เนี่ยมันจะต้องมีการผสมสารเคมีหลายสิบตัวเหมือนกัน นะฮะ ที่จะว่าถูกความร้อนแล้วก็ออกมาเป็นไอระเหยได้เนี่ยเพราะว่านิโคตินตัวมันเองเนี่ยมันเป็นสารเหนียว นะฮะมันไม่ออกมันต้องมีสารไปทำให้มัน ความตึง ผิวอะไรเนี่ยลดลงนะเพราะฉะนั้น ผลกระทบของสารเคมีเหล่านี้ในระยะยาวเรายังไม่รู้นะแต่ว่าที่แน่นอนก็คือว่าโอเคสารก่อมะเร็งอะไรเนี่ยมันอาจจะน้อยกว่าบุหรี่ธรรมดานะครับที่มันเผาไหม้นะ
นั่นก็อาจจะเป็นที่มาเป็นความรู้สึกให้เขารู้สึกว่ามันดีขึ้น
ครับ
จากการที่เลิกบุหรี่มาสูบตัวนี้
ฮะ เปลี่ยนมานะฮะแต่ว่าก็หลักฐาน
เปลี่ยน
ในประเทศอังกฤษนะฮะ คนที่ไปสูบบุหรี่แล้วเปลี่ยนไปสูบ บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยสุดท้ายเนี่ยมีเพียง 20% ที่เปลี่ยนไป ที่เหลือเขาก็ยังสูบบุหรี่ธรรมดาหรือว่าสูบทั้งสองอย่างอยู่ นะครับ
แต่ทำไมเขาถึงยัง สูบบุหรี่ธรรมดาหรือว่ายังสูบทั้งสองอย่างทำไมไม่ลอง
ฮะคือในหลักวิชาแล้วเนี่ยนะ การสูบบุหรี่เนี่ยจะเป็นบุหรี่ธรรมดาหรือบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยคือร่างกายมันต้องการนิโคตินมันติดนิโคตินนะฮะทีนี้ นิโคตินที่จะขึ้นถึงสมอง เร็วที่สุดก็คือการบุหรี่เผา นะ7วินาทีถึงเลยนะฮะ ซึ่งบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมันจะช้ากว่านั้น มันช้ากว่านั้นนะการปลดปล่อยของ นิโคติน นะฮะ จากการเผาเนี่ยมันออกมาเป็นเขาเรียกว่าฟรีนิโคติน นะนิโคตินที่อยู่ในใบยาพอเผาแล้วมันออกมาทีนี้นิโคตินที่เข้าไปอยู่ในน้ำแล้วทำให้มันระเหยออกมาเนี่ยมันต้องมีสารเคมีตัวอื่นจับอยู่กว่าที่มันจะปล่อยมันจะช้ากว่า เพราะฉะนั้นถ้าเราพูดกันก็คือว่าจะพูดว่ามันอร่อยกว่าก็ได้นะฮะถ้าเป็นบุหรี่ธรรมดาเทียบกับบุหรี่ไฟฟ้า นะฮะทีนี้ เทคโนโลยีบุหรี่ไฟฟ้ากำลังพยายามที่จะทำให้การปลดปล่อยเนี่ยมันเร็วขึ้น นะฮะซึ่งถ้าเขาทำเราก็ไม่รู้มันจะทำได้หรือไม่ได้ทำได้สำเร็จเมื่อไหร่ครับ
ครับตอนนี้หลายประเทศห้ามรวมถึงไทยด้วยเราก็มีการห้ามครอบครองห้ามจำหน่าย
ครับ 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 เราห้ามตั้งแต่ปีที่แล้ว
มัน ตั้งแต่ปีที่แล้วแต่ว่าจากปีที่แล้วมาถึงตอนนี้จากที่อาจารย์เห็นหรือว่าติดตามสถานการณ์ดูเนี่ยนะครับ
ครับ อืม อืม
มันได้ผลหรือเป็นผลยังไงไหมครับ
คืออันนี้ก็อยู่ที่การควบการบังคับใช้นะครับนะฮะทีนี้ถ้า ความเห็นผมเนี่ยถ้ามัน ผมเคยเขียนบทความบอกว่าจริงๆเนี่ย ให้ฝุ่นมันหายตลบก่อน คือให้เรารู้ก่อนว่า ข้อดีข้อเสียของการใช้บุหรี่ไฟฟ้าเช่นมันจะทำให้เด็กติดบุหรี่มากขึ้นไหมนะฮะ มันปลอดภัยกว่าบุหรี่มากเพียงใดจริงหรือเปล่าให้เรารู้แน่ก่อนแล้วเราค่อยเปิดขายเสรี นะฮะแต่ว่าขณะนี้ห้ามเนี่ยนะฮะ มันเห็นอยู่ทั่วไปก็ดีมันก็คงน้อยกว่าที่เปิดขายเสรี นะเพราะเปิดขายเสรีมันก็จะวางตลาดทั่วไปหมดเลยใช่ไหมฮะไม่ต้องหลบซ่อนๆนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่จริงๆทั่วโลกก็จับตาอยู่ว่าจะกำหนดนโยบายยังไงในการควบคุมบุหรี่ไฟฟ้านะครับ
ทั่วโลกเลยเหรอครับ
ทั่วโลกเลยฮะเพราะว่าดูอยู่มันไปทางไหนนะฮะเพราะว่า คืออย่างน้อยๆก็คือมันเป็นสิ่งเสพติดอีกชนิดหนึ่งที่เข้ามาในตลาด เข้ามาในสังคมโดยไม่จำเป็น มันไม่ได้ประโยชน์อะไรเอาเงี้ย เสียเงินเสียทองแล้วก็เสียสุขภาพ นะฮะ
ยังไม่มีหลักฐานรายงานว่ามัน ปลอดภัยกว่า
ใช่แต่เรารู้แน่ๆว่ามันเสพติด
100% อ่า
รู้แน่ๆว่ามันเสพติดเพราะว่าบุหรี่ก็ดีนะฮะยาเส้นก็ดีบุหรี่ไฟฟ้าก็ดี อะไรทั้งหมดเนี่ย บาลากูก็ดีมันคือวิธีที่เพียงเป็นวิธีที่นำนิโคตินเข้าสู่ร่างกาย จะเป็นยาเคี้ยวจะเป็นอะไรสุดท้ายเนี่ยร่างกายมันต้องการนิโคตินและนิโคตินมันเสพติดคือถ้าทั้งหมดนี้ไม่มีนิโคตินนะไม่มีใครสูบ
นิโคตินมันเข้าไปช่วยหรือว่าไปทำ
นิโคตินเนี่ยมันออกฤทธิ์ที่สมองนะฮะเป็นวัตถุออกฤทธิ์ ที่สมองนะฮะเบื้องต้นมันไปกระตุ้นสมองนะฮะทำให้ตื่นทำให้อะไรเนี่ยนะ แต่ว่าพอ ระดับนิโคตินมันลดลงเนี่ยมันก็เลยสมองก็จะเปลี้ยจะเพลีย นะฮะจะเพลียก็ต้องกระตุ้นอีกนะฮะซึ่งในคนปกติเราไม่ต้องการไม่ต้องมียาอย่างนี้แต่พอคนติดเนี่ยมันก็เลยทำให้ ไอ้เรื่องระบบสมดุลของสมองเนี่ยต้องพึ่งตัวนี้เสมอ นะฮะก็เป็นสารเหมือนกับยาเสพติดอื่นอย่างเช่นเฮโรอีนอะไรพวกนี้แบบเดียวกันนะฮะ ซึ่ง ถ้าไปติดมันถึงจะต้องพึ่งมันถ้าไม่ติดก็ไม่เป็นไรคนที่ไม่ติด ก็ใช้ชีวิตปกติทำงานทำการได้ปกตินะครับนะ
จริงๆแล้วมันอาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่ได้สูบบุหรี่มาทดลองสูบตัวนี้กลายเป็นเรา ไปติดตัวนี้แทนหรือเปล่า
ใช่ครับนะตัวนี้ก็ที่กังวลไงคือแต่แล้วจริงๆธุรกิจเขาก็ต้องการอย่างนี้ถ้าหากว่า ประเทศที่เขาคุมเรื่องยาสูบเข้มขึ้นเข้มขึ้นเนี่ยนะฮะเขาไม่ต้องการให้คนเลิกเขารีบผลิตตัวนี้ออกมาเลยเพื่อจับลูกค้าไว้ จริงๆในอังกฤษเนี่ย มันพอห้ามนี่ห้ามนู่นนะคุมเข้มขึ้นคนมันเลิกมากขึ้น นะฮะเลิกมากขึ้นตอนนี้มันแข่งขันกันใหญ่เลยบริษัทบุหรี่ข้ามชาติ 3-4 บริษัทเนี่ยผลิตอันนี้ เพื่อจับลูกค้าไว้เพื่อไม่ให้เลิก นะฮะเพราะมันเป็นธุรกิจไง นะฮะอันนี้ก็เลยเป็นเรื่องที่ เพราะว่าถ้าคนเลิกไปแล้วเลิกไปได้จริงๆนะอย่างบุหรี่เนี่ยถ้าเกินอายุ25ไปแล้วเนี่ยไม่มีใครติดอีกแล้ว ไม่มีใครติดอีกแล้วเพราะฉะนั้นมันก็น่าจะเหมือนกันว่าบุหรี่ไฟฟ้าก็เหมือนกัน เลย25 ปีไปแล้วมันไม่ติดละนะมันรู้แล้วว่ามันไม่มีประโยชน์ต่อร่างกายมันเสียเงินเสียทองด้วยแล้วบุหรี่ไฟฟ้านี่ก็ไม่ถูก นะฮะ มวนหนึ่งก็10 กว่าบาทมวนละ
มันละ ถ้าซื้อเป็นตัวแบบมีที่ชาร์จแบตก็2-3 พัน
ใช่ใช่ตัวชาร์จก็ 2,000 กว่าบาท 3,000 บาทนะฮะ แล้วมันสำคัญที่สุดคือมันไม่จำเป็นไง <laughs> มันไม่มีประโยชน์ต่อร่างกายเลยไง นอกจากนิโคตินที่กระตุ้นสมอง
ตอนนี้ในไทยนี่ ที่เข้ามาเนี่ยครับมันยังน่าเป็นห่วงไหมครับจากที่ติดตามหรือว่าที่อาจารย์ประเมินหลังจากนี้ไปสำหรับบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยครับ
จริงๆมันก็น่าเป็นห่วงนะเพราะว่าบ้านเราเนี่ยกระบวนการบังคับใช้กฎหมายนี่มีปัญหาเสมอนะครับ ที่ เขาประเมินกันก็มีวัยรุ่นส่วนใหญ่เป็นวัยรุ่นเนี่ย ไปสูบบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยอาจจะถึงแสนคนนะฮะ ก็เป็นเรื่องที่ เราไม่อยากให้มันแพร่หลายนะฮะเราก็มีคนติดบุหรี่10 กว่าล้าน11 ล้านอยู่แล้วนะฮะ แล้วถ้ามาติดไอ้นี่เข้าไปอีกนะฮะ ก็ เฝ้าดูก่อนดีกว่านะครับว่ามันจะไปทางไหนนะฮะไอ้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะฮะ แล้วเราจะควบคุมยังไงดีที่สุดเพื่อปกป้องเด็กๆเราไม่เข้าไปติด เพราะว่าเป็นสิ่งที่เยาวชนชอบชอบเข้าไปลองของใหม่ๆ ครับกว่าแต่ว่ามันก็ยังได้ยา นิโคตินนี่เป็นยาเป็นสิ่งเสพติด
ห่วงเรื่องสุขภาพ
ทีนี้ปัญหาที่หลายๆประเทศห้ามเนี่ยนะ สิงคโปร์ห้ามออสเตรเลียห้าม นะ ศรีลังกาห้ามเนี่ยนะ เพราะว่า มันมีหลักฐานว่าเด็กๆที่ไม่ได้สูบบุหรี่เนี่ย มันไปทดลองสูบบุหรี่ไฟฟ้า
ครับ
เสร็จแล้ว ต่อมากลายมาเป็นคนสูบบุหรี่
อืมเพราะว่าอะไรครับ
ฮะ
เพราะว่า
มันติดนิโคตินไง แล้วมันอย่างที่บอกมันสูบบุหรี่ไฟฟ้ามันไม่อร่อยเท่านี่บุหรี่ ใช่ไหมตรงนี้ก็เลย เป็นเหตุผลที่ประเทศหลายๆประเทศห้
ห้ามนี่คือห้ามการ
ามขายเลยเหมือนเรา
ห้ามขาย เหมือนเราเลยสิงคโปร์ออสเตรเลียศรีลังกานี่ห้ามขาย
อ่ะ เพราะว่าฮะ ใช่สิงคโปร์ศรีลังกา ออสเตรเลียนะฮะ
ห้ามขายนะครับ
ก็อีกหลายๆประเทศนะฮะทีนี้ อีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าเทคโนโลยีของบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ย มันเหมือน G1 G2 G3 G4
อ่า
มันกำลังพัฒนา มันยังไม่จบนึกออกไหม เพราะฉะนั้นไอ้ หลายๆประเทศเขาก็บอกเฮ้ยคอยดูก่อน มาเติม
ครับ
แล้วสูบอันนี้เป็น อย่างสินค้าอย่างนี้นะบางประเทศเขาห้ามอย่างไรมันต้องมีนิโคตินที่อยู่ในใบยา ทีนี้เขาก็เลยผลิตใหม่นะ
เป็นใบยาเอาใบยาใส่มาเลย
เป็นใบยา แต่ว่าใช้ไม่เผาแต่ว่าใช้ความร้อนเพราะฉะนั้นขณะนี้เนี่ยนะเทคโนโลยีเนี่ยมันยังไม่อยู่ตัว
ครับ อืมมันยังมีการปรับไปเรื่อยๆ
ยังปรับอยู่เรื่อยๆ ใช่
อืม
เสร็จแล้วเนี่ย ต่อมา กลายเป็นติดบุหรี่
อืมพอต้องการ
นิโคตินนะฮะเพราะว่าทดลองอันนี้แล้วไปทดลองบุหรี่ธรรมดาบุหรี่ธรรมดามันกว่า
อืม
ก็เลยติดไปเลย
ครับ
นะตรงนี้ก็เลยเป็นเหตุที่ หลายๆประเทศเนี่ยนโยบายมันยังไม่เหมือนกันนะ
ทีนี้ดินถามเรื่องสุขภาพกับเขาว่าตอนที่เขาสูบบุหรี่คือคนแต่ละคนที่ถามเนี่ยประมาณเป็น10
อืม อืม
ปีเลยนะครับ
ครับ
แล้วก็พอเปลี่ยนมาสูบบุหรี่ไฟฟ้าได้ประมาณสัก3
อืม อืม
เดือนเนี่ยเราถามว่า
อืม
มันต่างกันยังไงเขาก็จะพูดว่าเหมือนกับ
อืม ดีขึ้น
เหมือนเขาดีขึ้นในเชิงที่ดีขึ้น
ใช่ควันมันน้อยลงนะฮะควันมันน้อยลง
ควันมัน
ดูแล้วมันน่าจะดีขึ้น นะสารก่อมะเร็งก็น้อยกว่าอะไรน้อยกว่าแต่ว่า ระยะยาวเราไม่รู้ไงมันเพิ่งใช้มาประมาณไม่นาน
ในไทยนี่เข้ามานานยังครับ
นะ ก็เนี่ยมันทั่วโลกแค่ประมาณ 10 ปี
ประมาณ10 ปี
ใหม่ๆนี่เองมันเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ ผลิตภัณฑ์เนี่ย เกิน10 ปีนิดหน่อยแต่ว่ามันเริ่มต้นจากจีน
อืมมาจากจีน
ที่มัน เพื่อจะแก้ปัญหาที่เขาห้ามสูบบุหรี่ ในที่สาธารณะ อะไรเนี่ยในเครื่องบินในอะไร ก็ผลิตอันนี้ขึ้นมาแต่ตอนนี้เนี่ยไอ้บริษัทยักษ์ใหญ่เนี่ยมันมาจับตัวนี้ นะฮะมันมาจับตัวนี้แล้วมันก็เลยพัฒนาเทคโนโลยีที่มันก้าวหน้าขึ้น
ตอนนี้มีที่มันเป็นแบบชาร์จแบตนะ
นะทีนี้ อนาคตเนี่ยนะ เขาคิดว่าอนาคตเนี่ยอย่างในประเทศที่ อังกฤษเนี่ย นะ ซึ่งคนเขาสูบบุหรี่น้อยแล้วไอ้พวกที่ติดมากๆเนี่ย เขา จะเปลี่ยนมา ให้มันติดอันนี้แทน นะฮะแต่อย่างที่บอกมันก็ยังไม่สำเร็จมันคนที่ไปทดลองแล้วเนี่ยประมาณ 20% นะที่ จะสวิชไป
ครับ
ที่เหลือมันก็ยังติดใจไอ้บุหรี่อยู่นะฮะเพราะฉะนั้น ในความเห็นอาจารย์นะในสุดท้ายเนี่ยมันจะกลายเป็นแบบ ไอ้คนที่มันแพงกว่านะ
แพงกว่า
บุหรี่คนมีตังค์อาจจะไปสูบอันนี้ คนกลางๆก็สูบบุหรี่ ซอง คนจนๆก็สูบบุหรี่มวนเอง
ยาเส้นเนี่ยนะ
มันจะกลายเป็น
อืม
เพราะว่าอย่างคนของเราเนี่ย เฉลี่ยคนจนเฉลี่ยสูบเงินเดือน รายได้เดือนละ 6,000 เนี่ยไปซื้อที่ไม่ได้
อืม
นะมวลอย่างตอนใหม่ล่าสุดเนี่ยที่มันใช้
ใช่
ไอ้ ตัวชาร์จเนี่ยจะประมาณ 2,000 บาท และไอ้ซอง20 มวนเนี่ยซองหนึ่ง350 บาท
ซอง 20
ซองนี่10 มวนไอ้ที่ใหม่แบบนี้นะ
อ๋อที่แบบว่าเป็นมวนเราสูบแล้วก็ทิ้ง
ทิ้ง
อ่าอันนั้นประมาณเท่าไหร่ครับประมาณ
มวน ซองหนึ่ง10 เหรียญ10 ดอลลาร์ที่เขาขายนะ
อืม
เพราะฉะนั้นนี่ ก็คือไอ้ คนฐานะระดับหนึ่งมันถึงจะ ไปถึงนะฮะ
ด้านหน้าได้
นี่ก็รสแอปเปิลนะฮะ เนี่ยมันน้ำตาลนะ ไม่มีกลิ่นนะมันไม่มีกลิ่นแต่ว่าอันนี้มันกลิ่นแอปเปิล สูบของมัน
อันนี้เป็นแบบใช้แล้วทิ้งเลย
ฮะอันนี้ใช้แล้วทิ้งเลยหลอดหนึ่งเนี่ยสูบได้ทิ้งเลยนะฮะ แต่ว่ามันข้างในมันก็เป็น มันมี ทิ้งไปเลย ทีนี้อย่างที่บอกอันใหม่ ล่าสุดเลยเนี่ย
ที่ชาร์จแบต
ฮะซึ่งนี่ก็เป็นจุดอ่อนของประเทศไทยเราว่าอะไรที่มันผิดกฎหมายแล้วเราไม่ค่อยฮะ
อยู่ได้นาน แต่ราคาก็สูง
คืออย่างที่บอกมันไม่มี มันเป็นสิ่งเสพติดอ้าวอ่ะ มันต้องการแอลกอฮอล์ ไปออกฤทธิ์ที่สมอง
ทั้งหมดนี้เป็นความเห็นเป็นข้อมูลจากศาสตราจารย์นายแพทย์ประกิตนะครับที่ติดตามเรื่องบุหรี่ไฟฟ้าแล้วก็บุหรี่ธรรมดาด้วยนะครับแต่ว่าถ้าอยากจะฟังข้อมูลทางด้านกฎหมายนะครับไปพูดคุยกับพลตำรวจโทสานิตมหาถาวรผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับก็จะให้ข้อมูลว่าถ้าเกิดเราเป็นคนไปนำเข้าบุหรี่ไฟฟ้ามีบุหรี่ไฟฟ้าไว้ในครอบครองหรือว่าเป็นคนที่สูบเนี่ยนะครับในทางกฎหมายว่ายังไงบ้างลองกดไปฟังกันดูนะครับหรือว่าจะฟังข้อมูลอีกด้านหนึ่งจากคนที่สูบบุหรี่ไฟฟ้าทั้งสองคนนะครับก็สูบบุหรี่ไฟฟ้ามานะครับได้สักพักใหญ่ๆแล้วนะครับแต่ว่าก่อนหน้านี้เขาสูบบุหรี่ธรรมดามานานนับ10 ปีเลยไปฟังความรู้สึกของเขากันนะครับ